เอ่อ ต่อจากนี้ก็เริ่มตอนที่ สามสิบสี่ กับ สามสิบห้า อ่า สามสิบสี่ ก่อนแล้วกัน แน่นอนสิ ฉันต้องปล่อยมันไป อืม จะยากแค่ไหนฉันต้องปล่อยผ่านไปให้ได้ เหนือความคาดหมายนี่นะ ไม่ขัดขืนงั้นหรอ ประหลาดใจ ตอนนี้เธอท้องแล้ว เธอต้องดูแลตัวเองและระมัดระวังตัวเวลาทำงานนะ ถ้ามีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ก็บอกฉันได้เลยนะ นีน่า ฉันหวังว่าเธอไม่ได้ตีสองหน้าอยู่นะ ฉันอดทนกับมันมาหลายปีแล้วฉันก็สุดจะทนแล้วด้วย ฉันรักชาญ แล้วเธอยังมาเกาะแกะเขาละก็อย่าหาว่าฉันเป็นน้องใจร้ายนะ ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก เธอวางใจเถอะ นีน่า เธอไม่จำเป็นต้องเสแสร้งต่อหน้าฉันหรอกนะ ฉันรู้จักเธอดีกว่าใคร พ่อกับแม่พูดตลอดว่าเธอเป็นเด็กดีแล้วก็ไม่หัวร้อน แต่เธอก็ทำให้พวกเขาผิดหวังเพราะว่าเธอมาเป็นมือที่สามระหว่างฉันกับชาญ แต่มีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ความจริงภายใต้ใบหน้าใสซื่อของเธอความยากก่อบทของเธอก็คงเดือดพล่านพล่านอยู่สินะ เธอน่ะอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไปหมดซะทุกอย่าง มันคงไม่ใช่เรื่องแปลกสินะ เธอหมายความว่ายังไง พ่อกับแม่ของฉันรับเธอมาเลี้ยงเพราะว่าพวกเขามีลูกยากอยู่ช่วงหนึ่ง แต่หลังจากที่รับเธอมาเลี้ยงฉันก็เกิดขึ้นมา พ่อกับแม่ใส่ใจให้ความรักฉันมากกว่าเธอก็เลยพยายามทำตัวดีเพื่อที่จะแย่งความรักไปไง แต่มันก็ไม่มีความหมาย เพราะฉันคือลูกแท้ๆ เธอคิดว่าฉันไม่รู้งั้นเหรอ ตอนที่เราเป็นเด็กแล้วแม่กอดฉันน่ะ เธอจะหลับหลบอยู่ในมุมแล้วจ้องมาที่พวกเรา เธอดูแค้นไม่เบาเลยนะ ฉันไม่ปฏิเสธนะ ที่ว่าฉันอิจฉาเธอ ว่าเป็นที่รักของพ่อกับแม่ แค่ไม่คิดว่าเธอจะใช้คำว่าแค้นมาอธิบายความรู้สึกฉันแบบนี้ ผิดนักหรอ เด็กถูกทอดทิ้งอย่างฉันจะถูกชมหรือว่าอิจฉาเธอน่ะ แต่มาตอนที่ชาญถูกส่งมาที่บ้านเธอ ก็อาสาดูแลเขา เธอคิดว่าจะฉันไม่รู้จุดประสงค์ของเธอหรือไง เธอไม่ได้เป็นห่วงชาญจริงๆ แต่เธอแค่ต้องการครอบครอบครองใครสักคน เธอแค่ต้องการใครสักคน มีใครสักคนอยู่ข้างๆเธอ เพื่อที่เธอจะได้ไม่อยู่ลำพัง มันเขียนไว้ในไดอารี่ของเธอ อืม ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง เหมือนเด็กๆทั่วไปใครจะไปอยากอยู่กับเด็กผู้ชายตาบอดงี่เง่าเป็นหอยนางรมกันใช่ไหม แต่ฉันเหงาเกินไป ความสนใจแค่โดราทั้งๆที่ฉันก็อยากได้ความอบอุ่นแล้วก็ความเข้าเอาใจใส่เหมือนกัน แล้วชาญก็เข้ามาในชีวิตของฉันพอดี จบไปแล้ว โอ้ กดไลค์ให้ด้วย ก็จบไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ก็เอาแค่ตอนที่สามสิบสี่ก็พอ เพราะสามสิบห้าเดี๋ยวค่อยอันนี้ใหม่ เดี๋ยวมาพากย์ต่อให้นะคะ ลาก่อนนะ